ร้อนมากเลยอะ ที่นั่งว่ายน้ำ ค่ะทุกคนกิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาว่ายน้ำแต่อุปสรรคก็คือแดดร้อนมาก เห็นแสงตรงหน้าไหมก็คือ โอ้แสบไม่ไหว แต่สระน้ำร่มอยู่นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายบ่ายบ่ายสองกว่าๆแล้ว เห็นคนดังด้วย แต่เราไม่พาไปดูหรอก <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ แล้วเราไปดูกับเราว่ายน้ำกัน เดี๋ยวไปให้ดูว่าสระว่ายน้ำวันนี้จะสวยแค่ไหน ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่หมวก เพราะว่าต้องใส่หมวก อันนี้เพิ่งซื้อ ตะกี้ เออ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  ตอนนี้เราก็มาล้างตัว ล้างตัวก่อนลงสระโอ้โห อืม <laughs> เย็น เย็นจนแดดแบบไม่ไหวอะปาลงน้ำมันเถอะ เราจะให้ดูว่ามีคนดังอะมา มา มาสอน อะคาเดมี่ของอีเลฟเว่นอะเล่นบอลด้วย แต่ นี่นะ แต่ทุกคนไม่เห็นหรอกเพราะเขาอยู่ข้างในสนาม เราก็มาว่ายน้ำคนเดียวเห็นไหมเออ ใครมาตอนกลางวันก็จะสบายชิลๆอย่างเรา เพราะว่าว่ายน้ำคนเดียว ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปเอาเหรียญตรงนู้นแล้วก็มาเล่นตรงนี้นะ เพราะว่า ถ้าถือกล้องไปด้วยกลัวหล่น ไป ไป โอ้เหนื่อย นี่นะคะทุกคนแล้วก็เอาอันนี้มาเขามี บอร์ดให้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรกระดานบอร์ดบอร์ดกระดาน อ่านไม่ออก <laughs> อะไร เขาเรียกว่าอันนี้แหละ เหมือนเอ้ยสักอย่างนี่แหละเขาก็มีให้นะอันเนี้ยกระดานบอร์ดบอร์ดกระดานสักอย่างนี่แหละ เหมือนแบบเรามาเหมาสระเล่นคนเดียว <laughs> มามาเล่นเก็บเหรียญแบบไม่ใส่แว่นตาดีกว่า พร้อมพร้อมพร้อม สี่เหรียญนะ หนึ่งสอง สาม สี่ เจอละเจอละเจอละหนึ่ง หาไม่เจออ่ะ อ๋อ อยู่นี่ ต่อไป อันที่สอง โอเค อย่างงี้ <laughs> เป็นการเก็บเหรียญที่ทรมานมากเพราะไม่มีแว่นตา ทำไมลงไปแล้วหาไม่เจอตลอดเลยวะ เออ งง อยู่นี่ อืม ไอ้หนึ่งเหรียญ อยู่ใกล้อยู่เดี๋ยว ตรงนี้นะ โอเค หนึ่งสองสาม หาไม่เจออีกแล้วอ๋อ งง ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ ลงไปไม่ถึง ลงไปไม่ถึง เอาใหม่นะ ได้ละ เหลืออีกหนึ่งเหรียญ ที่นี่ก็จะมีแต่เรานะคะ เพราะว่า เหมือนเหมาสระเหมือนเหมาสระ <laughs> ขี้โม้ว่ะ <laughs> เราเล่น ไม่มีใครมา <laughs> ตอนนี้มันกลางวันอยู่ไง เห็นแดดไหม ก็อย่างจ้า มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
แต่เราต้องบอกก่อนนะว่า ทุกคนอาจจะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นนั่นแหละเราก็ว่ายไม่เป็นหรอกแต่ว่ายได้ การเล่นน้ำที่แบบ โอ้โห ชิลมากมันสบายอ่ะทุกคน เล่นคนเดียว อยากเห็นบรรยากาศทำไมแสงมันจ้าจังเลยอ่ะ เออ ก็ได้อยู่นะ สิวแบบ <laughs> ดู เห็นไหมเห็นสนามบอลไหม นี่แหละเป็นการแบบว่ายน้ำที่ชิลมาก เราจะว่ายไปเก็บอันนี้นะคะทุกคน ใกล้ไปไหม ก็ไกลอยู่นะ อืม ว่ายน้ำคนเดียวยังชิลขนาดเนี้ย ถ้าว่ายกับเพื่อนจะสนุกขนาดไหนอ่ะ ใครอยากว่ายนะคะ ก็มีแบบรายวันอยู่นะ ก็ทักถามที่ในเพจเอาเนาะ เพจ TADA_SPORT นี่ เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้เลย เวอร์มาก เป็นว่าเดี๋ยวเจอกันตอนเล่นเสร็จนะคะ อันนี้เล่นมา ยี่สิบ นาทีแล้ว ดูสิ เดี๋ยวเมมเต็ม บ๊ายบาย แกว่าเราจะดำไหม ดีนะทากันแดดหน้ามา แต่ไม่ได้ทากันแดดตัว ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ผมแห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ของกินของเราบราวนี่นะ แล้วก็ แล้วก็นมสดปั่นจากร้านสนามนมนะคะ อาทีไรก็สั่งไม่กี่อย่าง ไม่ไม่นมสดก็โกโก้ ตอนนี้คืออร่อยมาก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 ของมาก จะเป็นแบบพอดีพอดีอ่ะ ไม่เข้มมาก พอดีอ่ะ อร่อย ก็เป็นว่ากิ่งก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้กิ่งมาทำอะไรที่สนาม TADA_SPORT COMPLEX อีกนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ จะมาเตะบอลให้ดู จะให้เตะบอลในน้ำ จะให้เวอร์อันนั้นเวอร์ทุเรศอ้อเป็นว่าเจอกัน อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้